สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยมาฝากนะจ๊ะของวันที่ 20 เนาะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 19 ก่อนเนาะ มาเป็นฮานอยรวมนะจ๊ะ วันที่ 19 นะคะ ฮานอยรวมของเรานะคะ ได้ให้รูด 2 กับรูด 3 เนาะ ให้รูด 2 กับรูด 3 ตัวลูกของเราเข้าที่เฉพาะกิจแล้วก็เข้าที่พิเศษเนาะ ส่วนตัวเจาะของเรานะคะ 2 5 2 8 2 1 3 5 3 8 3 1 ของเราไม่มาเนาะเมื่อวานนี้นะคะ ไม่มานะคะ ถือว่าหลุดนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าเข้าหลุดหลุดนะทุกคนก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ทั้งตัวเจาะแล้วก็ตัวกันของเรานะคะ 2 7 3 แล้วก็2 3 2 3 3 เมื่อวานให้ 2 3 3 ออก 2 8 8 นะคะทุกคน โอเคนะคะว่าเมื่อวานนี้ของเราถือว่า ไม่ผ่านนะคะทุกคนเนาะก็ให้ระมัดระวังด้วยแต่ก็อีกไม่นานมันก็คงจะเข้านะเข้าเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ช่วงนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางไปก่อนเนาะ เรามาดูของวันที่ 20 ดีกว่านะจ๊ะว่าจะได้คู่ไหนมาเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้ามาดูแนวทางของวันที่ 20 เนาะ20 แล้วนะทุกคนฮะ ใกล้จะ ปลายเดือนอีกแล้วนะจ๊ะ เป็นฮานอยรวม อันนี้เป็นฮานอยรวมนะทุกคนนะเอาดูไว้เป็นแนวทางนะจ๊ะดูสถิติด้วยว่าของเราเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดเนาะ แม่หมอก็จะลงให้ ตามลำดับเลยนะจ๊ะว่าเราจะได้ดูสถิติได้ว่า ของเราเข้ากี่น้อยศูนย์นี้เข้ากี่น้อยแล้วก็หลุดเข้ากี่วันหลุดกี่วัน มาดูตัวรูดนะคะวันนี้ให้รูด9กับ0นะจ๊ะ ให้เด่นที่ วันนี้ให้ตัวเด่นที่94 96 98นะจ๊ะ ตัวรอง นะคะ04 06 08ตัวกันของเรานะจ๊ะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ ขอให้ทุกคน นะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ สูตรมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะทุกคนนะ ช่วงนี้อาจจะหลุดบ้างเข้าบ้างแต่มันก็จะมีช่วงที่เข้าทุกวันก็มีนะคะทุกคนก็ ช่วงนี้ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะจ๊ะ แต่วันนี้แม่หมอคิดว่าน่า จะมานะจ๊ะ ก็คลิปดูดวงก็ไม่ค่อยได้ลงให้นะจ๊ะก็ ดูคลิปแนวทางไปก่อนเนาะ ตัวกันของเราให้ที่930นะ แล้วก็059ตัดเล่นนะคะทุกคนให้ตัดเล่นด้วยนะ อย่าลืมตัดเล่นนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคู่ไหนไปคู่นั้นนะจ๊ะชอบตัวกันไปตัวกันชอบตัวเจาะไปตัวเจาะนะคะ ตัวรูดไปรูดนะคะรูดของเรายังพอได้ ค่าขนมอยู่นะ ส่วนตัวเจาะของเรานะ แม่หมอแนะนำคือคนที่ตามเท่านั้นถึงจะ เขาเรียกว่า มั่นใจว่าน่าจะมาวันไหนแต่แม่หมอคิดว่าณวันนี้น่าจะมาสักครู่อยู่นะในวันนี้นะตัวเจาะของเรานะ มันจะไม่หลุดยาวขนาดนี้นะคะทุกคนอาจจะหลุดงวดวันหนึ่งแล้วก็เข้าแล้วก็อาจจะหลุดอย่างเงี้ยเราก็ให้ระมัดระวังนะคะแต่วันนี้ตัวเด่นกับตัวรูดแล้วก็หลายๆสูตรมันตรงกันอยู่นะคะในช่วง วันนี้แม่หมอชอบนะคะให้คู่เดียวเลยนะคะชอบคู่นี้ นะคะชอบเด่นมันชอบเก้ามากนะคะก็ใครชอบตามก็คือตาม ก็ตามได้เลยนะจ๊ะถ้าใครไม่ชอบก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะจ๊ะ เผื่อวัน อีกไม่นานมันอาจจะเข้าทุกวันเราก็ค่อย ตามก็ได้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนก็ได้นะจ๊ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนหยิบจับคู่ไหนก็ขอให้รับโชครับทรัพย์วันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า